วันนี้เป็น โครงการปฏิบัติธรรม เพื่อการบรรลุธรรมฉับพลันนะฮะปฏิบัติธรรมเทิดพระเกียรติถวายสมเด็จพระบรม พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะพระบรมราชินีนาถนะฮะพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่ง ปฏิบัติสามเดือนในพรรษาจำนวนหกครั้ง และครั้งนี้ก็ เป็นครั้งที่หกนะฮะเป็นคอร์สสุดท้ายซึ่งก็ได้มีเจ้าหน้าที่ขสมก กทมจำนวนหนึ่งร้อยสี่ท่านนะฮะมาเข้าโครงการปฏิบัติธรรม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะฮะวันซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะก็จะไปจบโครงการวันที่ยี่สิบสามนะฮะตุลาคมนี้ ก็จะเห็นว่า นะฮะบรรยากาศ <laughs> นำญาติโยมนะฮะเดินธุดงค์จาก สำนักปฏิบัติธรรมมลฤดีนะฮะสาขาวัดกันตะธารารามซึ่งหากห่างจากวัดลานตากฟ้าแห่งนี้ประมาณสามกิโลเนี่ยฮะก็กำลังเดินสบายๆเดินสนุกสนุกนะฮะ นำผู้ปฏิบัติธรรมมาให้อาหารปลาโอ้ปลาเยอะแยะเลยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะฮะแล้วก็เป็นปลาที่ แปลกกว่าที่อื่นเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยนะฮะ ปลาเรียกปลาตะเพียนหรือเปล่านะหางแดงเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็เป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์นะแม่น้ำท่าจีน ไหลผ่านวัดซึ่งวัดฝั่งนี้เป็นวัดลานตากฟ้าฝั่งตรงข้ามเป็นวัด เจ้าคณะอำเภอวัดสำโรง สองวัดแห่งนี้นี่ถ้าได้รับการดูแลได้รับการพัฒนานี่โอ้จะรุ่งเรืองมากเลยนะเพราะว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามและวัดมีพื้นที่กว้างสามารถที่จะทำกิจกรรมด้านการปฏิบัติธรรมการเผยแผ่ธรรมแหมอยากเห็นบรรยากาศอย่างนั้นเลยเมื่อกี้ก็เพิ่งไปคุยกับเจ้าวาด <laughs> นะฮะก็ธรรมดาฮะท่านก็ เป็นพระผู้ใหญ่แล้วนะมีอายุมากแล้วนะครับท่านก็ดูแลสุขภาพและการที่จะลุกขึ้นมาทำงานปฏิบัติธรรมการอบรมสั่งสอนการเผยแผ่ก็คงต้องอาศัยคนรุ่นใหม่ วันนี้อาตมา ก็ นำผู้มาปฏิบัติธรรมเนี่ย มา เพื่อให้เห็นบรรยากาศนะเพื่อการฝึกนะฮะเพื่อชมวัดชมธรรมชาติ ต่างๆนะเพื่อ เป็นรูปแบบการฝึกอย่างหนึ่งซึ่งอาศัยธรรมชาติเป็นครูอาศัยวิถีชีวิตจริงเป็นครูเป็นอาจารย์ คิดว่าจะได้ประโยชน์แก่ผู้เข้าโครงการปฏิบัติธรรมเพื่อการบรรลุธรรมฉับพลันคือ เดินธุดงค์จริงนั่งสมาธิจริงปฏิบัติจริงนะฮะแล้วก็การให้อาหารปลาก็เป็นการเจริญเมตตาจิตนะฮะ ให้ความรักให้ความให้ชีวิตให้เลือดเนื้อแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นแนวทางแห่งความ อบรมกายอบรมจิตนะตามแนวทางของพุทธศาสนา ฉะนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็อยากจะฝากไว้ว่าอาตมาทำคอร์สหกครั้งในพรรษานี้ก็คอร์สนี้ก็จบละจริงๆก็มีเสียงเรียกร้องนะฮะญาติโยมทั้งหลายหน่วยงานองค์กรทั้งหลายทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็สนใจอยากจะมาเข้าโครงการปฏิบัติเหมือนกันแต่ว่าแน่นอนฮะการปฏิบัตินี่ต้องมีค่าใช้จ่าย พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าถ้าคิดถึงประโยชน์นะฮะในการพัฒนาบุคลากรในองค์กร ของท่านหน่วยหน่วยงานในภาคราชการต่างๆเนี่ยการใช้หลักธรรมในพุทธศาสนามาอบรมกายวาจาจิตใจของ ประชาชนหรือว่าคนในองค์กรแล้วเนี่ยมันคิดว่ามันจะเป็นการเรียนรู้อย่าง เข้าถึงความจริงของชีวิตนะฮะและนำไป ใช้ในการดำเนินชีวิตเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยม ก็ ฝากประชาสัมพันธ์ว่า หน่วยงานใดองค์กรใดภาคราชการส่วนใดที่อยากจะเข้าโครงการก็ติดต่อมาได้ที่สำนักปฏิบัติธรรมมลฤดีนะฮะสาขาวัดกันตทารารามนะฮะตำบลลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมวันนี้ก็นำข่าวดีข่าวบุญข่าวกุศลข่าวประเสริฐนะฮะมาให้ท่านทั้งหลายผู้ชมผู้ฟังผู้ที่ได้รับข่าวสารได้เป็นทัศนานุตริยะนะฮะเป็นข่าวอันประเสริฐเป็น ความสวยงามของชีวิตนะฮะซึ่งก็ใต้ร่มเงาของพุทธศาสนาไม่มีอะไรมากไปกว่านะฮะ ชีวิตที่ดีงามนะที่แบ่งปันให้กับผู้คนในสังคมแล้วเราก็สังคมเราก็จะร่มเย็นเป็นสุขร่วมกัน วันนี้ก็ พอสมควร นะฮะก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจกับ ผู้มาปฏิบัติธรรมผู้ได้ยินได้ฟังทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสติปัญญาเรืองรองผ่องใสได้ดวงตาเห็นธรรมนะฮะทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพร